สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้เราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่เนาะ พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ ระบบทุกอย่างมันก็จะรวนๆ มันจะเพี้ยนๆนะ มันก็ไม่เพี้ยนหรอก มันก็เป็นปกติของมันนั่นแหละ อ่า ถ้าเป็นประตูด้านข้างคนขับนะ เป็นกระจกไฟฟ้า มันก็จะ ถ้าใครกดลงอัตโนมัติแล้วมันไม่ลงนะ ก็ให้กดตรงนี้นะ ค้างไว้จนกว่ากระจกมันจะลงสุดอย่างนี้ แล้วปล่อย แล้วคราวนี้เราก็กดงัดขึ้น ค้างไว้ จนกระจกขึ้นสุดอย่างนี้ปุ๊บ มันก็ถือมันก็เป็นการรีเซ็ตละ แล้วคราวนี้เราก็กดลง อ่า มันก็จะลงอัตโนมัติแล้วนะ นี่ แล้วก็ขึ้น นี่มือออกมาแล้วนะ มันก็จะขึ้น อ่า นี่ก็เป็นการรีเซ็ตเรียบร้อยนะ โอเคนะครับ กระจกประตูด้านคนขับ แล้วมาถึงเจ้านาฬิกา แน่นอนครับ ถอดแบตเตอรี่ มันก็จะรวนแน่ๆพอคราวนี้แจ๊สตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบสอง นะ ปีลึกละ รถผมก็เก่าแล้วครับ วิ่งมาก็ เจ็ดหมื่น นะ เราก็จะมาตั้งเวลาเนาะ วิธีตั้งเวลาของแจ๊สตัวนี้ ก็ตัวนี้นะ มันจะมีคำว่าคอกอยู่ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็เรียนมาน้อย <laughs> หานิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็กดตรงนี้ มันจะมี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม กดค้างไว้ อ่า เสียงดังปิดละ ตัวเลขก็จะกระพริบ สี่ เลขสี่นี้ ตัว S นี้คือตั้งชั่วโมงเนาะ ห้านี้คือตั้งนาที M เนี่ย มิล ห้านาที R นี้คือรีเซ็ตนะ เลขหกนี้ แต่ของเราเวลาเราก็ตั้ง อ่า ตั้ง ตอนนี้เวลาก็สิบเอ็ด อ่า สมมุติเราตั้งงี้ พอได้แล้วก็กดตรงนี้ แต่ถ้าเราไม่พอใจเราตั้งใหม่แล้วก็กดรีเซ็ต มันก็จะมาที่เก้าโมงตรง เวลามันเกินนาทีเกินแล้วก็ตั้ง มันก็จะต้องมาเริ่มใหม่ที่ตรงนี้นะ ให้มันกระพริบก่อน อ่า แล้วก็ตั้ง ปึ๊บปึ๊บ ได้แล้ว ปึ๊บ อ่า เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่นะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ค้างไว้ปุ๊บ ผม ผมก็มองผ่านโทรศัพท์นะ กดผิดกดถูก ก็นี้ตีสามเนาะ สองนาที พอได้แล้วก็ถ้ากดตรงกดรีเซ็ตมันก็จะรีเซ็ตนะ ถ้ากด A M F M อีกทีนึงกดทีเดียวปุ๊บ มันก็จะเซฟ อ่า เวลาก็จะโอเค โอเคเนาะ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่รู้ ท่านที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะ ก็แชร์ความรู้กันไป ผมก็แชร์ให้ท่านที่ยังไม่รู้เนาะ เผื่อท่านที่เปลี่ยนแบตเตอรี่เองนะ จะได้มีดูกัน จะได้ไม่ต้องไปเข้าร้านเสียเวลา มันไม่เสียตังค์หรอกครับ เรื่องแค่นี้ ซื้อแบตมาเปลี่ยนเอง ลูกเก่า ซื้อแล้วก็ไปเทิร์น เก็บไว้ก็ถามว่าเอาไปใช้ต่อได้ไหม ใช้ต่อได้ประโยชน์มันก็มีมาก มันใช้ได้ไม่เยอะนะ สมมติว่าเทิร์นไปดีกว่า ร้อยสองร้อยสองสามร้อยมันก็ลดเป็นส่วนลดนะ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะ สวัสดีครับ